เมื่อเร็วๆนี้สมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผนึกกำลังคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาและคณะกรรมการนิสิตวิศวะจุฬาจัดงานวิ่งการกุศล จุฬา อินเทอร์เน็ตรัน สองพันยี่สิบสี่ โดยได้รับความสนใจจากนิสิต นิสิตเก่าวิศวะจุฬาพร้อมประชาคมจุฬาและประชาชนที่รักสุขภาพออกมาร่วมกิจกรรมมากกว่า ห้าพัน คน แบ่งเป็น สอง ระยะการแข่งขันได้แก่ ระยะ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตร และระยะ สามจุดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตร เริ่มออกสตาร์ทปล่อยตัวจากหน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬา วิ่งผ่านแลนด์มาร์คสวยงามอย่างหน้าสนามพระบรมรูปสองรัชกาล Walking Street กลางสยามสแควร์ อุโมงค์จุฬา สนามเทพหัสดิน สนามศุภชลาศัย ดราก้อนทาวน์ อุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬา ศาลาพระเกี้ยว และลานจักรพงศ์ กลับเข้าสู่เส้นชัยที่วิศวะจุฬา โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพจน์ เตชะวรศิลป์สกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวนักวิ่ง นายศักดิ์ชัยยอดวานิช นายกสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่างานวิ่งครั้งนี้มีสีสันเป็น fun run ไม่ต้องแข่งขัน มุ่งสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ และงานวิ่งครั้งนี้ได้รับการประกาศให้เป็น Carbon Neutral Event ดังนั้นนักวิ่งทุกท่านจึงมีส่วนร่วมรักโลกไปด้วยกัน